ตามแนวไอ้ ถนนบายพาสมาเนี่ย
มีช่วงที่ต้นเดือนมีนาคมเนี่ยเกิดไฟไหม้ เกิดไฟในบึงทำให้ เกิดควันไฟเข้าไปในเมืองพิจิตรนะครับทำให้เกิดความ อะไรนะอากาศ เป็นพิษนะครับ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจึงขอความร่วมมือจากชลประทานช่วยขอน้ำเป็นกรณีเร่งด่วนนะครับเพื่อมาช่วยเหลือ เอาน้ำลงบึงสีไฟเพื่อช่วยดับไฟแล้วก็เติมน้ำในบึงให้มีความชุ่มชื้น นะครับและช่วยในการรักษาระบบนิเวศของสถานีเพาะพันธุ์ปลานะครับทั้งเรื่องบัวในบึงจะได้ไม่แห้งตายนะครับ ก็หลังจากที่ท่านผู้ว่าได้ มีคำสั่งออกมาเราก็ ประสานงานกับกรมชลประทานเพื่อขอน้ำมาเป็นกรณีเร่งด่วนพิเศษนะครับ แล้วก็ได้น้ำมาก็มาช่วยกันที่จะพาน้ำมาลงบึงสีไฟ นะครับแล้วปัจจุบันนี้น้ำเริ่มลงบึงแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ เราก็จะขอน้ำเนี่ยในปริมาณที่ ประมาณ2ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ20วัน นะครับก็คงจะทำให้บรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ทำให้บึงสีไฟของเราของจังหวัดพิจิตรเนี่ย มีน้ำ ทำให้ระบบนิเวศทุกสิ่งทุกอย่างในบึงสีไฟดีขึ้นนะครับก็คงจะช่วยได้บรรเทาในช่วงก่อนฤดูฝนครับ
กลับเรียนว่าการจะถาวรเนี่ยต้องมีหลายหน่วยงานมาร่วมกัน นะครับ หน่วยงานแรกก็คือเขื่อน สิริกิติ์ นะครับหน่วยงานที่สองก็คือกรมชลประทาน นะครับหน่วยงานที่สามก็คือทางท้องถิ่น การปกครองท้องถิ่น นะครับหน่วยงานที่สี่ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นะครับแล้วพร้อมด้วยนะครับหน่วยงานย่อยก็คือทางหลวงแผ่นดิน ทางหลวงชนบท นะครับเป็นหน่วยงานที่ต้องรองรับกันต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ ประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็ คณะกรรมการบริหารการจัดการชลประทานนะครับที่นี่จะมีคณะกรรมการจัดการชลประทานเนี่ย2 เขตด้วยกันเขต ชลประทานท่าบัวและเขตชลประทานดงเศรษฐีนะครับ ถ้าผนึกกำลังดีๆเนี่ยผมกราบเรียนเลยว่า บึงสีไฟไม่มีวันแห้ง นะครับไม่มีวันแห้ง แต่ต้องทำกันจริงๆกราบเรียนว่าน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกิดปีนี้มาปีเดียวหลังจากปี54น้ำท่วมฉับพลันเนี่ยนะครับปีนั้นบึงสีไฟเต็ม แต่ทำไมบึงสีไฟถึงแห้งได้เพราะมันมีการบริหารจัดการบึงสีไฟขึ้นมาโดยการมองว่าเราจะทำไงพัฒนาบึงก็เกิดการพัฒนาแบบต่างคนต่างทำพอต่างคนต่างทำหน่วยงานต่างคนต่างทำก็น้ำเลยแห้ง พอหลังจากน้ำแห้งแล้วเกิดไฟไหม้เมื่อปีที่แล้วนะครับท่าน กราบเรียนเลยว่าท่านผู้ว่าก็ คิดหนักนะครับโดยใช้คนไป เอาน้ำแบกไปลดน้ำไปมันไม่มีวันแห้งนะครับก็เลยมองเห็นว่าเราเป็นคนพิจิตรผมเป็นคนพิจิตรและอยู่พิจิตรมาว่าบึงสีไฟเนี่ยน้ำจะลงบึงเนี่ยมีด้วยกันหลายเส้นทางด้วยกัน แต่ยังไม่ได้ทำ เมื่อทำแล้วเนี่ยบึงสีไฟเนี่ยปีที่แล้วปล่อยน้ำลงตามที่ทางชลประทานก่อสร้างด้านท้าย มันก็ทำมาได้เพราะน้ำสามารถผันมาโดยมาถึงบึงสีไฟไฟดับได้นะครับต้องกราบเรียนว่าที่ไฟดับได้นั้นต้องประสานกับกรมชลประทานเพื่อขอน้ำเร่งด่วนมา พอในน้ำเร่งด่วนเนี่ยทำไมชลประทานเขาให้น้ำเร่งด่วนเพราะการบริหารจัดการของประชาชนนะที่มีส่วนร่วมกับกรมชลว่าขณะนี้เนี่ยเราบริหารจัดการ ได้เนี่ยเพราะว่าเรารู้ปัญหาว่าเขื่อนมีน้ำเท่าไหร่ นะครับมีน้ำเท่าไหร่ชลประทานเลยปล่อยน้ำลงมาให้เพื่อการรักษาระบบสิ่งแวดล้อมปีที่แล้วเนี่ยผ่านพ้นไป